นะครับก็ได้มีการเร่งเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่ครับ นายอัมพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับได้มีการเดินทางไปยังศาลาชาปนสถานเทศบาลนครยะลาในการเยี่ยมเยือนนะครับให้กำลังใจครอบครัวของนางแดงทองเหม อยู่ที่ตำบลสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับซึ่งเสียชีวิตนะครับพลัดตกน้ำหายไปเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมาจากเหตุการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาครับแล้วก็ได้มีการมอบเงินช่วยเหลือนะครับเยียวยาเบื้องต้นในค่าจัดการศพจำนวน 29,700 บาทแก่ทางครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยหลังจากนี้นะครับก็จะมีการช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการสำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 25 ธันวาคมที่ผ่านมาก็มีผู้ได้รับผลกระทบจำนวน 20,000 กว่าครัวเรือนนะครับ 80,000 คนอพยพนะครับ400ขอไปครับ700 กว่าครัวเรือนครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็เหลืออยู่ที่ประมาณ340 ครัวเรือน 1,000 กว่าคนครับมีผู้เสียชีวิต 4 รายครับในพื้นที่อำเภอเมืองยะลา 3 รายแล้วก็อำเภอบันนังสตา 1 รายครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามภาพบรรยากาศของช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ